คำเตือน เนื้อหาในวีดีโอเป็นสูตรคำนวณจากสถิติย้อนหลัง เพื่อหาตัวเลขความน่าจะเป็นในอนาคต ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็กราบสวัสดีกันอีกครั้งนะครับ อันนี้ก็เราก็มาถึงคลิป สูตรหลักสิบบน5ตัวเด่นๆ ก็ต้องขออภัยพี่น้อง เพราะว่างวดที่ผ่านมาหลุด เพิ่งหลุดนะพี่น้องนะ เขาเข้ามา10กว่างวดแล้วมาหลุด แต่มาหลุดอย่างนี้แล้วรอบต่อไปเราก็อันนี้ได้นะครับ ก็ สู้กันต่อได้ เพราะว่าไม่มีเลข5เนาะ มีแต่เลข7 เลข7เข้ามาหลักร้อย หลุดคือหลุดเนาะพี่น้องเนาะ ผมก็ยังย้ำ ส่วนมากถ้าหลุดอย่างนี้งวดต่อมาเขาจะมานะครับ สูตรนะผมยังไม่ทิ้งนะครับ พี่น้องถ้าหลุดงวดเดียว ผมจะไม่ทิ้ง ผมก็ยังเอาสูตรเก่าให้ แต่ถ้าหลุด2งวดติด ผมถึงจะเปลี่ยนสูตรใหม่ให้นะ อันนี้ก็ต้องขออภัยพี่น้องกันไว้ด้วยนะครับ เพราะว่า สูตรมันมีเยอะ เราก็ต้องคิดคำนวณว่าเขามีสิทธิ์ที่จะไปสูตรไหนเนาะ เราก็ต้องให้หลุด2งวดขึ้นไป ถ้าหลุดแล้วส่วนมากเขาจะเข้านะครับ มันไม่ยากนะครับไอ้สูตรคำนวณตัวนี้ก็เอา3ตัวท้ายรางวัลที่1มา บวกกับไอ้2ตัวล่าง ก็เอา10บวกหน่วยเนาะ เอา10บนบวกหน่วยล่าง แล้วก็บวกผลลัพธ์ออกมา อย่างตามที่ผมทำให้ นี่เราก็มาชมกัน เพราะว่างวดที่ผ่านมาเขาหลุด เราก็ต้องขออภัยพี่น้อง เพราะว่าไม่มีเลข5 เพราะเขามา50 เพราะว่าตัวนี้เป็นเลขตั้งเนาะ พอเลขตั้งได้มา5ปุ๊บก็มาบวกผลลัพธ์นี่คือไม่ใช่แล้ว อันนี้คือหลุด หลุดคือหลุดนะพี่น้องนะ เราไม่ได้เมค ไม่ได้ทำให้มันอันนี้เนาะ เข้าคือเข้า อันนี้ก็เหมือนเดิม แล้วก็นำหลัก10บนมาบวกหลักหน่วยล่าง 5บวก3ก็ได้8 เห็นไหมครับ 5บวก3ได้8 แล้วก็8ตัวนี้ไปบวกผลลัพธ์บวก2 8บวก2ก็เท่ากับ0 0บวก1ก็เท่ากับ1 1บวก1เท่ากับ2 0บวก1เท่ากับ1 1บวก1เท่ากับ2 2บวก2เท่ากับ4 4บวก2เท่ากับ6นี่เราก็จะได้มา1 2 3 4 5แล้วก็จะได้มา 0x 1x 2x 4x 6x เราก็รอผลของวันที่1กันยาเนาะ อันนี้ก็เอาของวันที่16มาคำนวณ ยังไงก็รอลุ้นกันต่อว่า5ตัวนี้ต้องมาตัวใดตัวหนึ่งของหลัก10เพราะว่างวดที่ผ่านไปเขาหลุดไปแล้ว เราก็มาลุ้นงวดนี้กันต่อว่าของวันที่1กันยา ว่าจะหลุดไหม ถ้าหลุดปุ๊บผมก็จะทิ้งจะคิดสูตรใหม่ออกมา ก็มีหลายสูตรเราก็ต้องคำนึงเอาสูตรตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ถ้าไปปะปนหลายสูตร ก็มันจะสับสนแต่เวลาผมสรุปให้อะ สรุปเลข2ตัวคือผมเอามาทุกสูตรแล้วมาหาตัวเลขที่เหมือนกันให้ได้มากที่สุดถึงมาลงให้พี่น้องนะครับ เพราะว่าสถิติที่ผมทำย้อนมาทำอย่างนั้นนะมันเข้าไง แต่นี่เพิ่งมาหลุดงวดที่ผ่านมาเนาะ ก็อันนี้ก็ต้องขออภัยพี่น้องด้วย ยังไงก็อย่าลืมกด กระดิ่งไว้นะครับ เพื่อแจ้งเตือนไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป แล้วขอฝากช่องเล็กๆช่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ฝากไว้แค่นี้ก็สวัสดีนะครับ